So, uh, here's the kitchen. Then there's a refrigerator and microwave. Then toilets and a big bathroom over there.
Okay.
Okay.
Can can you drink water from a pipe?
Yes, Higashikawa has the most purified water in Japan.
เราไม่รู้จะทำไงแล้วนะ เพราะการเมืองใช่ปะ
การเมืองทำไม
อ้าวก็ทุกครั้งที่ทะเลาะกันมีปัญหากันไม่ใช่เพราะเรื่องนี้เหรอ ที่เราโพสต์อะไรไปแล้วมีปัญหาทุกทีอะ
ไร้อนาคตว่ะ
อืมขอโทษ Hi.
Can you speak English?
Yeah.
Uh, I live next door.
How can I help you?
Where you come from?
อืม Thailand
อ้าว นี่คนไทยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วนี่เป็นคนกรุงเทพปะเนี่ย
อ๋อผมสตูลครับ
อ่ะ พี่เอานี่มาให้ พี่ชื่อโอ๊ตนะ
ผมเต้ยครับ แล้วพี่อู๊ดอะครับ
โอ๊ต
เอ้ย โทษครับ โอ๊ต มาคนเดียว
ใช่ พี่มาเที่ยวคนเดียว
อืม
นัตโตะติดอยู่ที่คอเสื้อ
ออกยากนะ ชอบกินนัตโตะเหรอ พี่กินเป็น
อร่อยปะ
ก็โอเคอะครับ
Uh, sorry, uh, can you speak English?
うんうんうん。
Uh, you know photo gallery is?
この時ある
Yeah, yeah.
うん、あ、はいはい。このブリッジがこの辺ね。橋。で、その道がまっすぐ行くと、ここにぶつかります。
あ、ありがとうございます。
はい。
<laughs>
気をつけて。
ไปแช่ออนเซ็นกันปะ เผื่อจะได้หาย hurt
ไม่เอาพี่
ทำไมวะ ไปดิ ลองดู
ออนเซ็นที่ต้องแก้ผ้าหมดอะนะ
อืม
So, uh, where you from?
ไทยแลนด์
Hmm, Thailand. So you know guys each other before you come.
No no no.
Oh no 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 no.
Why you never mention him to him?
อ๋อเอ่อ
เออ เต้ย พรุ่งนี้ไปในเมืองกันไหม เห็นบอกว่าอยากไป photo gallery ไม่ใช่เหรอ
ได้ครับได้ได้เอ้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วกันครับ
I know it fucking weird.
อ้าวว่าไงเต้ย
ผมทำพาสปอร์ตหายอ่ะ
อ้าวหายที่ไหนอ่ะ
จำไม่ได้เลยพี่ไม่รู้เลยอ่ะ
ผมคบกับไหมมาห้าปีอะเราเหมือนกันแทบทุกอย่างอะชอบอะไรก็เหมือนเหมือนกันอะผมยังไม่เข้าใจเลยว่าทุกวันนี้เลิกกันเพราะอะไร
ก้อยเต้ยเป็นคนเริ่มก่อน
ยังไงนะฮะ
ก็คือท้าอะไรพี่อ่ะก็ถามอ่ะจริงหรือกล้า Hey Can I have three glasses?
グラスです。
เล่นต่อเลยนะ
อืม
เล่นต่อ
อ๋อเออแป๊บนึงครับ
เต้ยเคยจูบกับผู้ชายไหม
ไม่เคยพี่
จริงดิ
พี่เคยเหรอพี่เป็นเกย์ป่ะครับ
เป็น
อ้าว
Ta-da! It's natto set. Why? You don't like it?
I think it tastes pretty bad. Kidding me?
No, it's good. Try.
Sure.
<laughs> Yeah, sure, it's not poison, it's food.
คืนนั้นนะพี่ที่เราเมากันมากอะผมลุกพี่ใช่ปะ
ทำไมอ่ะถ้าพี่พี่บอกว่าพี่ลุกเต้ยอ่ะเต้ยจะกระโดดน้ำตายเลยหรือไง
But we are in the jungle.
Anyway, what happened?
Hi.
Good morning.
Morning. Ah, so <laughs> what, what?
What?
What, what?
What you going to say to me? はい。何か。
Can Can you speak English?
英語。
English.
あの、
はい。
こちらにお泊まりですか？
え、あ、今チェックインしたところです。
あ、
何か。
え、間違えま
เต้ย นี่จำพี่ได้ปะเนี่ย
จำได้ครับ
แล้วเป็นไงบ้าง สบายดีปะ
สบายดีครับผม